เรามาดูลัคนาราศีกันก่อนว่า ในช่วงนี้ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไร สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบห้า หรือ สิบหก ของเดือนสิงหาคม ดวงดาวพระศุกร์จะกำลังโคจรอยู่ในราศีของคุณ อาจจะอีกหลายๆคนที่จะต้องทนอยู่กับปัญหาเก่าๆ หรือว่าปัญหาเดิมๆ ถ้าท่านมีการตกลงอะไรกันไว้ ก็อาจจะมีการเลื่อนไปอีก บางครั้งคุณอาจจะต้องเจอกับคนที่ไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาสัญญา ถ้าในช่วงนี้ถ้า มีคนมาให้คุณทำหนังสือสัญญาอะไร ก็ต้องเผื่อใจไว้บ้าง ถึงอย่างไรก็ดี ดาวพระศุกร์ยังโคจรอยู่ในราศีของคุณ อะไรที่คุณเคยผิดหวังหรือ ที่คุณรอคอย คุณก็จะได้กลับมาในช่วงนี้ และพอถึงเดือนสิงหาคม ดาวพระศุกร์ก็จะย้ายออกจากราศีของคุณ จะทำให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในช่วงนี้ ชาวราศีตุลจะทำอะไร ก็จะเป็นผลสำเร็จ จะมีผู้ใหญ่คอย ช่วยประคับประคองให้ความสนับสนุน ท่านที่อยู่ในราศีตุล เมื่องานเราเดินก็จะมีเงินเข้ามาเช่นกัน ในด้านการงานในช่วงหลังนี้ ถือว่าชาวราศีตุล จะโดดเด่นในเรื่องของเกียรติยศหรือชื่อเสียง จะมีความ สำเร็จถ้าคุณจะเปิดร้าน ขายของคุณก็จะโด่งดัง จะมีลูกค้ารู้จักกันมากมาย ถ้าใครทำงานรับราชการ ก็จะมีการเลื่อนตำแหน่ง ถ้าท่านที่หางานอยู่ก็จะได้งานกันในช่วงนี้ งานของท่านบางทีก็อาจจะเหนื่อย หรือว่าหนักบ้างเบาบ้าง แต่คุณก็ผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี ในด้านการเงินและโชคลาภ ชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เป็นต้นไป คุณจะมีภาระที่ต้องจ่ายเงินกันหลาย อีกหลายๆอย่างที่จะต้องจ่ายเงิน ไม่ว่าจะเป็นของใช้ในครัวเรือน หรือของนอกบ้านอาจจะมีคนเขามาขอยืมก็เป็นได้ แต่ก็ไม่เป็นไร อาจจะมีเงินทองไหลเข้ามาหาเราเหมือนกัน นับว่าชาวราศีตุลจะโดดเด่นในช่วงนี้ จะมีโชคลาภอาจจะได้ลาภลอยมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นได้ หรือบางคนก็อาจจะได้โชคด้วยการลงทุน หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ปันผลมาให้บ้างก็ได้ ในด้านความรักชาวราศีตุลในช่วงนี้ อาจจะต้องอยู่ห่างกันสักพักหนึ่ง แต่ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ขอให้คอยระมัดระวัง จะมีมือที่สามเข้ามาพูด หรือมายุให้เราแตกจากกัน ให้คอยระมัดระวังให้มากเลย ถ้ายังเป็นโสดอยู่ในด้านความรักในช่วงนี้ ดวงชะตาของท่านยังไม่เปิด ก็ขอให้ดูใจกันไปก่อน พอถึงเดือนธันวาคม ความรักของท่านก็ถือว่าจะสมหวังได้ดังใจ ในด้านสุขภาพก็ขอให้ระวังการเจ็บป่วย อาจจะปวดหัวตัวร้อนนอนไม่หลับ จะหยิบจับอะไรก็ไม่มีแรง เหนื่อยง่ายหายใจติดขัด อาจจะต้องไปพบหมอกันในช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุล ก็ขอให้ท่านสำเร็จทั้งในด้านการงาน การเงิน ความรัก และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านทุกๆคน ท่านฟังแล้วโปรดกดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่ๆต่อไป ก็จะได้เจอกันครับ